ฝ้าย เอ้าเดี๋ยวฝ้ายสิเดี๋ยวก่อน
ปล่อยฉัน ปล่อย
ฝ้ายฟังฉันก่อนสิ
พี่วาย
น้องดา มาได้ไงจ๊ะ
ก็ มาตามพี่วายกลับไปเตรียมงานแต่งของเราไงคะ เดี๋ยวปอฝ้าย เธออาจจะรักพี่วายนะ แต่เขาเป็นของฉัน พี่วายต้องแต่งงานกับฉัน เพราะฉะนั้นแล้ว เธอช่วยเลิกยุ่งกับพี่วาย แล้วกลับไปอยู่ในที่ของเธอซะ ฉันไม่ยอมให้ลูกเกิดมาไม่มีพ่อหรอก
คุณบอกคนของคุณ ไม่ต้องมาบอกฉัน ฉันอยู่ในที่ของฉันมาตลอด ไม่คิดจะไปไหน ถ้าไม่มีใครลากฉันออกไปก่อน
น้องดา น้องดาจ๊ะเป็นอะไรอ่ะ
คุณดา นี่คุณไปเอาน้ำเย็นกับยาดมมาสิ ที่ครัว เร็วๆ
โอเค
นี่นั่งก่อนค่ะ นั่งก่อนค่ะ คุณไม่สบายนี่คะ ไปหาหมอดีกว่าไหมคะ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
แต่คุณดาคะ สีหน้าคุณดูไม่ดีเลยนะคะ ไปหาหมอเถอะค่ะ นะคะ
เธออยากรู้ไหมล่ะ ว่าฉันเป็นอะไร
เป็นอะไรเหรอคะ
ฉันท้อง
ค่ะ
ฉันท้องกับพี่วาย ได้ยินชัดแน่
คุณดาจะแต่งงาน แล้วเราล่ะ นี่ได้เราเราก็จะทิ้งขว้างกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอวะ ไม่แต่งได้ไหมครับ เว้ย
เธออยากรู้ไหมล่ะว่าฉันเป็นอะไร ฉันท้องกับพี่วาย
แน่จริงก็อย่ารักนะคะ ถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันทีดูไม่ดีนะคะ ทำเป็นเก่ง คนอย่างเธอน่ะเหรอฉันน่ะอ่านขาด